สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ภูมิประภูมิวสุรัตน์นะครับ
ผมต้าวัชรธรวงใหญ่ครับ
อ่าวันนี้เราอยู่กันที่
อยู่กันที่ Get Grooming Community Farm
อ่าถูกต้องครับ ทุกคนอาจจะยังไม่คุ้นหน้าคุ้นตาพวกเราสองคนนะครับ แน่นอนว่าสนุกแน่นอน
ใช่
อ่าแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ
เพราะว่า
ตอนนี้คืออย่างที่เราบอกว่าอยู่ที่ Get Grooming Community Farm มีหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่นะครับสวนสัตว์เวิร์กช็อปต่างๆ ที่มีกิจกรรมให้เราทำนะครับผมอ่า
ใช่ครับแล้วก็สวนสนุกเออหรือว่าเครื่องเล่นของเรานี่มีหลายหลากหลายแบบมากครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่อย่างที่เราเห็นสไลเดอร์ แล้วก็มีแบบพวกฐานแบบปีนป่ายคุณคุณเคยเล่นไหม
โห ไม่เคยเลยครับ ไม่กล้าเล่นกลัว
อันนี้ผมเคยผมเคยเล่นผมชอบเล่นแบบแบบปีนป่ายนี่
มันน่ากลัวเกินไป
เยอะแยะมากครับ
ปกติเล่นอะไรแบบนี้ไหมครับ
ปกติผมเล่นครับใช่ใช่พวกปีนป่ายสไลเดอร์เนี่ยโอ้ยของชอบเลย
ก็ชอบเล่นใช่ไหม ส่วนตัวผมกลัวนะครับ แต่ว่าพอพอไปเล่นแล้วก็สนุกนะ
อ๋อคุณกลัวความสูง
ติดใจนะเคยโดนเพื่อนลากไปเล่นรอบหนึ่งไปเล่น
อ่า
zipline ไปเล่นตอนแรกคือกลัวมากบอกพี่ครับ เอาผมลงที แต่สุดท้ายเล่นก็สนุกนะครับติดใจมาก
ต้อง อ่า
วันนี้ก็น่าลองนะครับ วันนี้เราจะมาลองกันดู
เดี๋ยววันนี้มาลองกันอีกทีนึง
ว่าจะเราจะไปทำอะไรกัน
เผื่อคุณจะเลิกชอบเล่นอ่ะไม่ใช่
ใช่ เอ้ย
เผื่อจะชอบกว่าเดิมอ่า
เออ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าข้างในมีอะไรไปเลยไป
ไปกันเลย
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันข้างในคาเฟ่
ใช่
อ่า ข้าข้างนอกเนี่ยอาจจะเป็น activity แบบว่า outdoor ไปหน่อยร้อนๆ เผื่อบางคนไม่ชอบหรือว่ารู้สึกว่าอาจจะร้อนไปหน่อย ก็สามารถมานั่งชิลในคาเฟ่นี้ได้
อ่า
มีเมนูมากมาย อาหารก็มีนะครับ อาหารนี่ให้ดูเมนูเลย
มีครับมี
มีเยอะมาก อันนี้พวกผมสั่งอเมริกาโน่มา อ่ะต้าสั่งอะไรครับ
ของผมเป็นเป็นลาเต้ครับ
อ๋อเป็นลาเต้ น่ากินมาก อ่านี่
อ่าแล้วก็มีอาหารมากมายหลายอย่างเลยครับเป็นข้าวผัดหมูไก่ข้าวราดหน้าอะไรอย่างงี้มีเยอะแยะเลย
โอ้โห ฟิวชั่นนะครับ มีเบอร์เกอร์ด้วย มีแบบว่ามีห่ลายสไตล์สำหรับว่าบางคนอาจจะชอบแนวอื่นใช่
ใช มีอาหารไทย
ถูกต้อง
อืมมีอาหารฝรั่งด้วยเยอะแยะ
อืม
มีให้เลือกหลากหลายครับ
โหหิวเลยอ่ะ
หลังจากที่เล่นข้างนอกมาก็มาพักผ่อนหย่อนใจกันในคาเฟ่นะ
อ่ามา เรามาลองชิมกาแฟเขาดีกว่ามา ถ้าพูดถึงบรรยากาศที่นี่ ผมว่ามันเป็นที่ที่ร่มรื่นมากนะครับ เพราะว่าบางกระเจ้าเนี่ยก็เป็นที่ที่แบบว่าเขาเรียกอะไรป่าไม้ต้นไม้เยอะอยู่แล้วมันมีความธรรมชาติของมันอยู่แล้ว
เป็นธรรมชาติ
ซึ่งพอมาทำที่แห่งเนี้ยกับ activity อื่นๆ มันจะแบบทำให้ดูร่มรื่นดูแบบว่า มีความรักธรรมชาติมากขึ้นอะไรอย่างนี้มาครับโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมแรกกันนะครับ ก็คือเก็บไข่นั่นเองไปลุย อ่ะนะครับกิจกรรมแรกของเรานะครับก็คือกิจกรรมเก็บไข่นะครับผมเราเนี่ยจะสามารถเก็บได้สี่ฟองนะครับในราคาเจ็ดสิบบาทใครอยากได้มากขึ้นก็ซื้อเพิ่มขึ้นแต่สำหรับใครที่ขี้เกียจเก็บเลยไม่อยากทำอะไรเลยก็สามารถไปซื้อได้ของทางฟาร์มนะครับสองร้อยห้าสิบบาทเป็นไข่ออร์แกนิกนะครับอ่าโอเคไปดูกันเราเราจะพาเราจะไปเก็บไข่กันนะครับบอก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 โอเคเรามาหาไข่กันนะครับ
ถูกครับ มาครับ
นี่ครับไข่อยู่นี่ครับ
นี่นี่อยู่ในโอ่ง
มาครับทุกคนครับโอเคครับเดี๋ยวต่อไปเราไปให้อาหารสัตว์กันนะครับลุยกันเลยไปไม่ไหวแล้วโดนจิกไม่ไหวแล้วไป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 
ไปเถอะ ไปไป
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินเอาละครับทุกคนกิจกรรมต่อไปนะครับเราจะมาให้อาหารสัตว์กันนะครับดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นเป็นอะไร
เป็นหมู
เอ้ย
แกะ
เออเอ้ย
ไป <laughs> เป็นแพะ
อ่ะแล้วข้างในนะครับจะมีสัตว์หลายชนิดมากจะข้างในนี้จะเป็นเต่านะครับมีเยอะมากเลยแล้วก็ข้างในลึกไปอีกจะเป็นกระต่ายส่วนฝั่งนู้นก็มีหมูมีเยอะมากครับเรามาดูกันว่าแค่นี้จะให้สัตว์มันจะอิ่มหรือเปล่า
จะอิ่มหรือเปล่า จะดูมาไปกันนะ
เอาไปครับเราไปให้ข้างในกันดีกว่าไปมาครับมาครับ
อุ้ย
เอ้ยไม่ต้อนรับ
ไม่อยากให้เข้า
ไม่ต้อนรับขออนุญาตครับ
ไม่บอก
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับ
เอาไปกินนมอยู่
ไปพักก่อนเราเข้าไปข้างในดีกว่าครับ
อะไรปะ
อันนี้จะเป็นโซนของน้องเต่านะครับน่าจะมีอายุหลายเดี๋ยวนะเต่าอย่างนี้นี่อายุเป็นเป็นสิบสิบปีแล้ว
เฮ้ยแพ้มันขึ้นเต่า
โอ้ยมันมาเต็มเลยอะครับทุกคนเฮ้ยดูดิมันอยู่บนหลัง <laughs> ทุกคนมันอยู่บนหลังเต่าเลยโอเคครับทุกคนเราเปลี่ยนไปให้กระต่ายบ้างดีกว่าพวกนี้กินเยอะละอ่ะก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับมีสัตว์หลายชนิดมากมายมากไม่ว่าจะเป็นกระต่ายเต่าหมูนะครับแล้วก็แพะใช่ไหม
เฮ้ยตัวนี้นะ ใช่ครับ
แล้วโซนตรงนู้นก็จะเป็นพวกเป็ดพวกห่านแล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะนกกระจอกเทศป่ะ
อ่าใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมมันคือ <laughs> เต็มไปหมดเลยอ่ะเราให้อาหารเสร็จแล้วตอนนี้เราไปหาอะไรทำที่มัน intense กว่านี้ดีกว่าเอาไหม
อ๋อพูดดีครับ
คุณคุณชอบไม่ใช่เหรอ
พูดดีพูดดีอินเทนผมชอบ
คุณชอบไม่ใช่เหรอคุณจะอ่ะโอเคไปไปดูกันครับผมไปเดี๋ยวขอให้ให้หมดก่อนมานี่นะครับสถานีแรกของเราเรามาลุยเลยป่ะ ไปครับทุกคนเอาใจช่วย
มาทุกคน
เอาจริงอะ
ไปแล้วนะ โอ้โห โคตรเสียว โอ้โห ก็เสียวตอนลงมาทุกคน แต่ว่าพอลงมาแล้วสนุก แต่ดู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 คุณฟูม
โอเคทุกคนตอนนี้ ที่ตื่นเต้นที่สุดน่าจะเป็นสิ่งนี้แล้วนะครับ ก็คือสไลเดอร์ เมื่อกี้ ต้าลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็อย่างที่ได้ยินเลยกรี๊ดลั่น เอาแล้วนะ เอาหนึ่งสองสาม โอ้ โหถือว่าสนุกมากทุกคนอ่ะเมื่อกี้เราเล่นแบบแห้งไปแล้วนะครับ ก็เป็นไง
แต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันยังไม่สุดครับผม
อ๋อยังไม่สุด
ผมก็เลยไปในคาเฟ่แล้วก็ขนน้ำเปล่ามาเทลงสไลเดอร์ก็
เฮ้ย ไม่ใช่ครับเขาเปิดตามเวลาเนาะ
อ๋อ
เขาก็เปิดน้ำให้เรานะครับเราจะมาลองเล่นกันแบบที่สุดกว่าเดิมลื่นกว่าเดิมแล้วมาดูกันเราจะไถไปถึงไหนโอเคเราดูกันครับ ไป ครับก็เสร็จไปแล้วนะครับกับกีฬาน้ำของเรา <laughs> เป็นไงบ้าง activity
สนุกมากครับ
หรอ
มีหลายอย่างมาก
เหนื่อยมากนะครับถือว่าเหนื่อยมากได้วันนี้ได้ใช้แรงเยอะมากบอกเลย
เฮ้ยแต่ ใช่แต่ได้เหงื่อ
รู้สึกได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง
อ่า
อ่าก็วันนี้ก็อ่าเราไปเก็บเราไปเก็บไข่นะครับไปเก็บไข่แล้วก็ไปให้อาหารสัตว์ไม่ว่าจะเป็นกระต่ายเป็นเต่าเป็นแพะเป็นเป็นอะไรนะเป็นหมู
อ่าใช่ อ่าเป็น
ตัวอ้วนมากใช่เป็นนกกระจอกเทศด้วยใช่มีเป็ดมีเป็ดมีห่านมี
มีนกกระจอกเทศแต่ว่าเราเราไม่ได้ไปให้
ครบทั้งสวนสัตว์เลยจะว่างั้นก็ได้
อ่า เหมือนยกสวนสัตว์มาไว้ที่นี่
อ่าใช่แล้วก็พอเราเล่นเสร็จปุ๊บ
อ่า
อ่ะร้อนร้อนร้อนวันร้อนร้อนไม่อยากทำกิจกรรมก็ไปนั่งคาเฟ่เขาก็ดื่มดื่มน้ำกาแฟกินข้าวแล้วก็สำหรับใครบางคนที่ชอบกีฬาแบบว่า extreme หน่อย activity ที่มันแบบว่ามีความท้าทายหน่อยก็จะมีกีฬาน้ำทั้งแห้งทั้งเปียกอ่า
อ่ามีหมด
ก็อย่างที่เห็นเลยครับเหนื่อยมาก
ตัวสไลเดอร์นะครับ สนุกมากแบบลื่นมากตอนแรกคิดว่ามันน่าจะฝืดๆแบบเออแต่ว่าที่นี่ลื่นมากโอ้โหแบบ
ๆไปไปไปถึงกาญจนบุรีจริงไหม
เนี่ยลง ก็ลงจากเนี่ยลงจากสมุทรปราการถ้าลงไปสู่นู่นถึงกาญจนบุรีกินก๋วยเตี๋ยวต่อเลยอ่ะ
โอ้ เพ้อแล้ว
เอาจริง <laughs> ลองดู รวมๆก็สนุกครับมีกิจกรรม activity หลายอย่างมากอืม
ถูกต้อง เหนื่อยมากวันนี้กลับบ้านหลับปุ๋ยเลย
ก็ อืมก็
สนุกมากครับสนุกมากรู้สึกว่า
สนุกครับสนุกมากวันนี้
ธรรมชาติมันมีความเป็นธรรมชาติ
อืมใช่
มาก ๆเลย
ก็สัปดาห์หน้าก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ กับรายการ Joy Day ถนนแห่งการเดินทาง มาติดตามมาดูว่าพวกเราจะไปที่ไหนกันต่อ ท้ายนี้ก็ฝากช่องทางการติดตามของเราสองคนด้วยนะครับ ของผมก็ ไอ จี ที ที เอ อาร์ วี ซี เอช ครับ
ส่วนผมก็ พี เอช เอ็ม เอ็ม วาย underscore วี เอส นะครับ ฝากด้วยนะครับอ่าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
It's a great day, I'm feeling good. Oh, the possibilities of what I could. Oh.